พวกเธอสองคนเพิ่งมาทำงาน อย่าเพิ่งรีบกลับล่ะ วันนี้ฉันจะสอนเทคนิคการดูแลลูกค้าให้กับพวกเธอสองคนด้วยตัวฉันเองเลย
พวกเราเพิ่งมาทำงาน ก็จะให้เราทำงานเกินเวลาแล้วเหรอคะ นี่มันก็ถึงเวลาเลิกงานแล้ว ฉันนัดเพื่อนไปดูหนังไว้แล้วด้วย ฉันกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิดาว
บอสคะ บอสสอนชมก็ได้ค่ะ บอสอุตส่าห์มาสอนงานด้วยตัวเอง ถ้าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไป น่าเสียดายแย่เลยค่ะ
สีลิปที่ไปซื้อมาเมื่อวานสวยมากเลยแก ฉันชอบมาก บอสมาแค่นี้ก่อนนะแก
สวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะบอส สวัสดีค่ะบอส
ฉันมีโปรเจกต์ใหม่ อยากให้เธอสองคนที่เป็นเด็กฝึกงานได้ทดสอบฝีมือของตัวเอง ใครรับงานนี้ไปทำ ฉันมีโบนัสให้ 1,000 บาท แต่ว่าเงื่อนไขของงานนี้ก็คือต้องส่งงานให้ฉันพรุ่งนี้เช้า
ฉันทำเองค่ะบอส ชม ยังไงฉันก็มาทำงานก่อนเธอ โปรเจกต์นี้ควรจะเป็นของฉัน เธอคงเข้าใจดีนะ
อืม
ถ้าได้โบนัสมา ฉันจะเอาเงินไปซื้อเครื่องสำอาง
ชม เธอกับดาวก็มีโอกาสได้โปรเจกต์นี้ไปทำเหมือนกัน ทำไมนั่งเงียบไม่พูดอะไรเลยล่ะ
บอสคะ เราทำงานที่เดียวกันก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน ใครทำก็เหมือนกันทั้งนั้นละค่ะ
บอสคะ ฉันเพิ่งมาทำงาน บอสก็ให้ฉันทำโปรเจกต์ยากๆอย่างนี้เลยเหรอคะ ฉันทำไม่ได้ค่ะ รายละเอียดทั้งหมดถ้าทำเสร็จต้องใช้เวลาอย่างน้อย3 วัน แต่นี่บอสให้เวลาฉันแค่วันเดียว ใครจะไปทำได้
เธอทำอะไรของเธอเนี่ยดาว ขอโทษค่ะบอส เดี๋ยวโปรเจกต์นี้ชมเอาไปทำเองค่ะ
ดีมากเลยชม ส่วนดาว จำไว้นะ อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เธอออกไปได้แล้ว
ไม่ต้องไล่หรอกค่ะ
ชมขอโทษแทนดาวด้วยนะคะ พี่ชาติคะ พี่ชาติดูงานตรงนี้ให้หน่อยค่ะ พอดีชมไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
อ๋อ ตรงนี้มันเป็นข้อมูลเก่าแล้วนี่ ถ้าชมอยากจะได้ข้อมูลใหม่อ่ะ ชมต้องไปเอาในคอมนะ
ค่ะ
อืม ชมลองดูพวกนี้สิ พวกเนี้ยมันเป็นข้อมูลเก่าทั้งนั้นเลย อ่า ถ้าเกิดว่าชมอยากจะได้ข้อมูลใหม่อ่ะ ก็ต้องไปเอาในคอม โอเคนะ อย่างเราเคยใช้แล้วเนี่ยเราจะเอามาใช้ไม่ได้อีก
ค่ะ
โอเค นั่นแหละ อย่างพวกเนี้ย พวกนี้ก็เอาไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะเราเคยใช้หมดแล้ว ข้อมูลใหม่ๆต้องไปในคอม
บอสคะ ชมทำเสร็จแล้วค่ะ
ทำได้ดีมากเลยชม นี่เป็นเงินโบนัส สำหรับที่เธอทำโปรเจกต์นี้สำเร็จ
ขอบคุณค่ะบอส แม่คะ วันนี้ชมได้โบนัสตั้ง 1,000 บาท ชมโอนให้แม่แล้วนะคะ ถ้าแม่อยากกินอะไร แม่ก็ไปซื้อกินได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเงินเดือนชมออก ชมจะรีบโอนเพิ่มให้แม่นะคะ ค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวชมไปทำงานต่อก่อน
บอสคะ ดาวขอลาออกค่ะ บอสไม่ยุติธรรม
ฉันไม่ยุติธรรมยังไงเหรอดาว ไหนเธอลองบอกฉันมาสิ ว่าฉันไม่ยุติธรรมตรงไหน
ก็ดาวทำงานที่นี่ก่อนชม แต่ชมได้เงินเดือนเยอะกว่าดาว และยังได้เลื่อนตำแหน่งอีก
เธอก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่ยุติธรรมกับเธอ
ก็ใช่ไงคะ
งั้น ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยสิดาว เวลาที่ชมเขาทำงาน เธอกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ เวลาที่ฉันสอนงาน เธอก็ไม่สนใจ และเธอมาทำงานสายเกือบทุกวัน เวลางานเธอก็ไม่ตั้งใจ เลิกงาน เธอก็รีบกลับ พอรีบไปช้อปปิ้งบ้าง ไปดูหนังบ้าง บางครั้งก็เที่ยวดื่มจนดึก จนทำให้อีกวันหนึ่งมาทำงานไม่ไหว และมาโกหกว่าพ่อป่วยบ้างล่ะ แม่ป่วยบ้างล่ะ เธอคิดว่าสิ่งที่เธอทำฉันจะไม่รู้เลยงั้นหรอ
แต่ว่า
ถ้าเธอตั้งใจและทุ่มเทกับงานจริงๆ มีหรอ ที่เธอจะไม่ได้รับความยุติธรรม
ที่ผ่านมาดาวก็ทำดีที่สุดแล้วนี่คะ
ก็น่าแปลกที่คนเราทำดีไม่กี่ครั้ง แต่กล้ามาเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ดาวก็แค่รักษาสิทธิ์ของดาวมันผิดตรงไหนหรอคะ
เธอมีสิทธิ์ที่จะรักษาสิทธิ์ของเธอ แต่ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินเธอเช่นกัน ดาว วันหนึ่งเธอทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมง ถ้าเธอพัฒนาตัวเอง และโฟกัสกับงานในเวลางาน ให้ออกมาดีที่สุด แล้วเธอไม่ได้รับความยุติธรรม ถึงตอนนั้น เธอค่อยมาเรียกร้องกับฉันกันแล้วกัน เธอต้องปรับปรุงตัวใหม่ เพราะที่ผ่านมา งานแต่ละงานออกมาได้ไม่ดีเลย แต่ที่ฉันยังไม่ไล่เธอออก เพราะฉันอยากให้โอกาสเธอได้ปรับปรุงตัว เธอเป็นคนเก่ง มีความสามารถ แต่เธอแค่ไม่ได้เอาออกมาใช้ในทางที่ถูกก็แค่นั้นเอง เธอรู้ตัวไหม ว่าจุดบกพร่องของเธอคืออะไร เธอทำงานยังไม่ทันได้เงิน เธอก็คิดแล้วว่าจะใช้เงินยังไง ซึ่งแตกต่างจากชม ที่เขาได้เงินโบนัสมา สิ่งแรกที่เขาทำคือโอนเงินให้แม่ มันแสดงให้รู้ถึงความกตัญญูรู้คุณ แต่เธอใช้เงินฟุ่มเฟือย โดยที่ไม่เห็นคุณค่าของเงินเลย มันก็จริงที่เงินของเธอ แล้วเธอจะใช้จ่ายยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับฉัน แต่สิ่งที่ฉันเห็น มันทำให้ฉันรู้ถึงคุณภาพที่แตกต่าง
ดาวเข้าใจแล้วค่ะ ดาวจะปรับปรุงตัวนะคะ
จำไว้นะดาว คนเรามีโอกาสเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะใช้โอกาสนั้นยังไง
ค่ะ
เราควรรู้จักพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดี ไม่ว่าเราจะทำงานอะไร เราต้องทุ่มเทและตั้งใจกับงานนั้นให้ดีที่สุด เพราะสิ่งที่เราจะได้มากกว่างาน คือประสบการณ์ชีวิต ที่จะติดตัวเราไปตลอด แล้วเราสามารถนำสิ่งเหล่านั้น มาต่อยอดในอนาคตได้
ขอบคุณค่ะ ดาวต้องขอโทษด้วยนะคะบอส
เริ่มต้นใหม่นะดาว
ค่ะ